เจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำสังฆาทิเสสข้อที่เจ็ด ที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้ว่าภิกษุมี เจ้าภาพสร้างกุฏิให้สร้างเกินกำหนดได้แต่ต้องให้สงฆ์ แสดงที่ให้ก่อน สืบเนื่องจากอาบัติข้อที่แล้ว ก็คือ เมื่อ ถ้าพระภิกษุจะสร้างกุฏิเอง ก็ต้อง ทำให้ ยาวสิบสองคืบพระสุคต หรือประมาณสามเมตร และกว้าง เจ็ดคืบพระสุคต คือกว้างไม่เกิน หนึ่งเมตร เจ็ดสิบห้า โดยหลักการที่ พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้ ที่ว่าต้องให้สงฆ์แสดงที่ให้ก่อน แล้วก็เพื่อที่จะ ให้ที่ ที่สร้างกุฏินั้น ไม่มีคนมา จับจองเป็นเจ้าของ เอาไว้แต่เดิม นั่นเอง มูลเหตุของการบัญญัติในสมัยที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ วัดโคสิตาราม ก็มีคฤหบดี ท่านหนึ่งอุปถากพระชนะ มีศรัทธาที่จะสร้างกุฏิถวาย คฤหบดีก็บอกพระชนะให้จับจองที่เอาไว้ พระชนะก็จับจองที่เอาไว้ ปรากฏว่าที่ที่พระชนะไปจับจองนะเป็นที่มีต้นไม้ ที่ชาวบ้านก็นับถือ เมื่อจะสร้างกุฏิ ช่างก็ตัดต้นไม้ทิ้งหมด ชาวบ้านก็เกิดความไม่พอใจความทราบถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เรียกพระชนะมาไต่ถาม พระชนะก็ทูลตามความเป็นจริงพระพุทธเจ้าตำหนิพระชนะ ว่าไม่ควรทำเช่นนั้น แล้วพระพุทธเจ้าก็ บัญญัติ สังฆาทิเสส ข้อที่เจ็ดว่า ถ้า ที่ จะสร้างขึ้น มีทายกเป็นเจ้าของ ทำให้เกินประมาณได้แต่ต้องให้สงฆ์ แสดงที่ให้ก่อน ถ้าไม่ให้สงฆ์แสดงที่ให้ก่อน ต้อง สังฆาทิเสส ในสิกขาบทนี้ เราก็จะ ได้เห็นว่า สาเหตุที่ พระพุทธเจ้าได้ ตรัสให้ พระภิกษุที่จะสร้างกุฏิต้องให้สงฆ์ แสดงที่ให้ก่อน ถ้าไม่ให้สงฆ์แสดงที่ให้ก่อนจะต้องอาบัติสังฆาทิเสส ถ้าสมัยปัจจุบันนี้เราก็จะได้ยินข่าวอยู่เสมอว่า พระไปสร้างสำนัก แล้วก็ปรากฏว่าไปสร้างในที่มีเจ้าของบ้าง ในที่ที่ ของราชการบ้าง ก็เป็นปัญหามีเรื่องมีราวกัน อันนี้แหละญาติโยมถ้าพระไปทำอย่างนั้น ก็ถือว่าต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วเพราะว่าท่านก็ไปสร้างเองสงฆ์ก็ไม่ได้บอกให้ท่านสร้างโดยซ้ำ เพราะว่าการสร้างเองก็จะมีปัญหาอย่างที่เราได้ยินข่าวอยู่เป็นประจำนั่นเอง ฉะนั้นสังฆาทิเสสข้อที่เจ็ดก็คือพระพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้ ถ้าเราพิจารณาก็มีผลถึงปัจจุบันนี้แหละที่มีปัญหากันอยู่ที่ว่า พระ ไปสร้างวัดบ้างสร้างสำนักบ้างในที่ที่เขายังไม่ยกให้หรือว่าที่ที่เขามีเจ้าของนั่นเอง อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเจริญพร